สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับ วันนี้นะ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงกับ Mitsubushi triton Plus สองจุดสี่ จี ที เกียร์ออโต้ครับ มาในราคาสุดพิเศษเลยนะครับผมเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมก็รถใหม่ออกห้างนี่คือเท่าไหร่นะแปด แปดเก้าแสนนะนะก็หายไปประมาณ สามแสนกว่าบาทแล้ว วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่เรา KR Smart Car ครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ ย้ำนะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้ก็คือพิเศษเลยได้กล้องมันก็มีกล้องให้รอบคันนะครับคุณลูกค้ากล้องรอบทิศทาง เริ่มต้นกันที่กล้องด้านหน้าก่อนเลยนะครับ อ่าในเวทรถปี สิบแปด นะครับผมก็ ชุดไฟหน้าเนี่ยมันจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ระบบไฟ daylight นะครับผมไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกก็คือจะอยู่คู่กันโคมด้านล่างแบบนี้นะครับจะเป็นดีไซน์งานโครเมียมตัดเพิ่มเข้ามาอ่าตามสไตล์นะครับผมด้านข้างก็จะมีคิ้ว เป็นคิ้วล้อแบบนี้นะครับผมรอบคันเลยนะ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมส่วนสีตัวรถเนี่ย เอ่อมันจะเป็นสีเทา เทาเขียวเขียวนะครับผมเป็นเทาเขียวเขียว เรียกไม่ถูกเหมือนกัน หรือเป็นแบบเป็นสีพวกสีพาสเทล นะครับโอเคด้านข้างนะครับผมก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกแบบนี้นะครับผมรวมไปถึงกล้อง ที่อยู่ใต้กระจกนะครับ ก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอ่ารอบทิศทางนะครับ มีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้ในตัวนะครับผมบันไดข้างคิ้วกันศาสตร์นะครับ ติดตั้งแล้วเรียบร้อยอ่ามาเดี๋ยวยาวมาต่อกันตรงนี้เลยนะครับ ช่วงล่างด้านนี้นะครับผมนี่ครับแชสซีสวยๆนะ อ่าอาจจะเห็นท่อเงาเงาช่วงลงช่วงล่างนะครับ ดูแลอะไรเป็นอย่างดี อ่ะรวมไปถึงล้อแม็กนะครับคุณลูกค้าเอ่อจะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์นะครับ ขอบ สิบแปด ยาง สองหกห้า หกสิบ นะ ส่วนยางเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่แล้วสี่เส้นนะครับ ยางใหม่ปี ยี่สิบห้า เลยนี่ครับ นี่ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอ่าพอดีเอา เออก็เรียกว่าอะไรนะ ไม้ของอาจารย์ชิฟู เอาไปทิ้งไหนแล้วไม่รู้นะครับ คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ ดูประตูไหนก่อนดีเอาประตูนี้ก่อนอ่าประตูนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ดีไซน์ที่เขาได้ดีไซน์ประตูออกมาเพชรอาร์คอยู่ครบนะ อ่า เรียบร้อยนะครับผมก็ เดี๋ยวเรื่องออปชั่นภายในนะครับ เดี๋ยวอธิบายทีเดียวเลยตอนขึ้นบนรถนะครับ อันนี้ดูโครงสร้างโดยรอบก่อน นี่ครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูเลย ดูได้ทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับ ทุกท่าน อ่า เม็ดอาร์คคมๆ คลิปคลิปแบบนี้นะครับ โอเค ไปกันต่อครับผม ก็เดี๋ยวต่อกันที่ ประตูหลัง อ่า เดี๋ยวดูประตูหลังนะครับ โอเค นี่ ไปดึงอันนี้ให้ด้วย นี่ครับ ตามขอบตามซอก <coughs> ขออภัยครับ ตามขอบตามซอกดูได้หมดเลยนะครับ ทุกท่าน เพื่อที่ว่าคุณลูกค้าอยู่ไกลๆเนี่ย จะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เบาะหนังเรียมๆอย่างนี้เลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนี่ โอเค เป็นไงครับ สวยทุกจุดนะครับผม ตรงปกแน่นอนนะครับ ก็โครงสร้างนะครับผมต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับผมแชสซีต้องปลอดภัยไม่ ตัดต่อนะครับ อ่ะเปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับมาเปิดประตูไว้ มาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ อ่า มารับชมกันใกล้ๆได้เลยนะครับผม เครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ MIVEC Clean Diesel นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ MIVEC Clean Diesel เพราะว่าถ้าเป็นในตัวเตี้ยถึงจะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวสูงก็คือจะเป็น เครื่อง สองจุดสี่ ทั้งหมดเลยนะครับผมในเวททั้งแคปแล้วก็ สี่ ประตูนะครับผมถ้าเป็นเครื่องพวก สองจุดเจ็ด สองจุดแปด อะไรก็อีกเวทหนึ่งนะครับผมแต่ก็ ไมเวกเนี่ยจะเป็น สองจุดสี่ นะครับอ่ะมาดูกันที่ จุดนี้กันต่อนะครับผมนี่เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมท่อเดิมๆอะไรเดิมๆทั้งหมดเลยนะอ่ารวมไปถึงระบบเบรก เอ บี เอส นะครับมีให้เรียบร้อย อ่าสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับรวมไปถึงน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับนี่ข้างนอกข้างในนะครับดูได้ทุกจุดเลยครับผม อ่ะแล้วก็มาต่อกันที่คานหน้าฝั่ง ด้านขวาก็อยู่ครบฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ก็เป็นตัว L นะครับผมฝั่งขวาก็จะเป็นตัว R นะครับ โอเคเครื่องยนต์ เดิมๆนะครับระบบ อี จี อาร์ ต่างๆก็ไม่อุดไม่ปิดไม่ถอดอะไรมาเลยนะครับผมทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ก็มีรับประกันให้นะครับผมเครื่องยนต์เกียร์กล้อง ที ยู เฟืองท้ายนะครับผมแอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับมีรับประกันให้ทุกจุดนะครับอ่ะโอเคมาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับผมสีโดยรวมนี่คือได้ค่อนข้างที่จะเดิมทั้งหมดเลยนะครับทุกท่าน นี่ครับคิวล้อ สวยๆแบบนี้นะครับอ่าไหนๆก็แวะมาแล้วจะดูล้อหน้าฝั่งนี้สักหน่อยนะครับนี่ช่วงลงช่วงล่างเช็คให้แล้วดูแลให้แล้วนะครับผมยางนะครับปียี่สิบห้า ทั้งหมดเลย สี่เส้นนะครับนี่ช่วงล่าง เช็คให้เป็นอย่างดีนะครับมีรับประกันให้ด้วยอ่า มาต่อที่ด้านนี้ครับกระจกมองข้างก็จะเป็นเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับผมแล้วก็มีกล้อง ด้านล่างนะสำหรับฝั่งนี้ก็มีนะครับผมแล้วก็ มือเปิดมือเปิดก็จะมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้นะครับผมคู่หน้าทั้งสองฝั่งนะครับมีให้เรียบร้อยอ่าโอเค ขาดไปได้เลยเรื่องของโครงสร้างนะครับ สำคัญหัวใจหลักนะครับผมรถมีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับทุกท่านรถมีเล่มพร้อมโอนนะครับโอนย้ายได้ทุกคันนะครับผมซื้อเงินสดก็ไม่บวกแวตเพิ่มซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับนี่ตามขอบตามซอกดูได้เลยนะครับเพื่อที่ว่าคุณลูกค้าอยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถ ออกรถได้นะครับจะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมหรืออย่างกรณีที่จะซื้อเป็นเงินสดอย่างเงี้ยสามารถชำระเงินแล้วก็ให้เราส่งขึ้นรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับหรือ ซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับผมก็สามารถเตรียมเอกสารไว้ที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวเราให้ไฟแนนซ์ ไปเซ็นได้ถึงที่นะครับโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผมฟรีทุกค่าดำเนินการ นะครับนี่คนนี้เก็บ detail เป็นงานหุ้มหนังหมดเลยนะ อ่า นี่ครับผม ก็คุณลูกค้าก็คือมั่นใจในคุณภาพของทางเราได้เลยนะครับ นี่ครับรถไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักชนเบาแน่นอนนะครับอ่า นี่ด้านหลังก็โป่งล้อก็เว้าหลบฝาถังน้ำมันนะครับผมนี่ช่วงล่างด้านนี้ครับ สวยๆดำๆปึ๊ดๆแบบนี้เลยอ่า อ่าแล้วก็มาต่อกันที่ด้านท้ายนะอ่าลูกกระบะแม็กไลเนอร์ก็มีให้นะครับผมอาจจะมีบ้างร่องรอยนะครับเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานเป็นของ Mitsubishi Motor แท้ๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายครับผมด้านท้ายก็จะเป็นพวกโลโก้โครเมียมทั้งหมดเลยนะกันชนท้ายมีให้กล้องถอยมีให้ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับไม่บิ่นไม่แตกไม่ร้าวทั้งสองด้านนะครับผม อ่ะด้านล่างครับช่วงล่าง ช่วงล่างก็เหมือนกันนะก็ นี่สวยงามแบบนี้นะครับ สนงสนิมอะไรไม่มีเลยล้อยางอะไรมีให้นะครับบล็อกแม่แรงเหล็กควงยางอะไรมีให้วันรับรถแน่นอนนะครับ ไป เดี๋ยวเราวนเข้าไปดูภายในกันต่อเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอันนี้นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้อธิบายเรื่องของออปชันให้ดูกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาต อ่ะ เดี๋ยวให้กล้องขึ้นด้านหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดประตูหน้าไว้ แสงต้องขออภัยเรื่องแสงนิดหนึ่งนะครับทุกท่าน พอดีเราจะได้รีวิวกล้องให้ดูด้วยนะครับผมว่ากล้องรอบทิศทางคันนี้ใช้งานอย่างไรนะครับ อ่ะ ด้านหลังก็มีที่ชาร์จไฟให้นะครับ มีที่ชงที่ชาร์จอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เบาะหนังรอบคันนะครับ อ่ะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท ง่ายทีเดียวครับ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะครับผม ในเวทรถปี สองพันสิบแปด อ่า นี่ครับ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โล นี่ พอดีฝากระโปรงอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ปิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรถก็จะไปเข้าคิวเช็คระยะตามคิวนะครับผม แล้วก็คันนี้ก็มีแจ้งเตือนเรียบร้อยนะครับผมว่าถ่านกุญแจรีโมทมันอ่อน ก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นดอกรีโมทแบบนี้มาหนึ่งดอกนะ โอเค มาเริ่มกันที่เรื่องจอเครื่องเล่นก่อนนะครับผม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี นะครับ ยู เอส บี iPod Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมต่อมือถือทุกอย่างได้ตามปกตินะเดี๋ยวปิดเสียงก่อน อ่ะเบาเสียงก่อนนะครับ จะเบาเสียงที่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ได้นะครับผม ส่วนกล้องนะครับ อ่ะ ใส่เกียร์ถอย ขออนุญาตนะครับผม ปิดตัวนี้นิดนึง เดี๋ยวลูกค้างง นี่นะครับ ก็จะเป็นมุมในกล้องถอยหลังแบบนี้นะ ตอนนี้เห็นด้านข้างนะครับ ทั้งสองด้าน เวลาตอนถอยเนี่ย มันก็จะมีลูกศรแบบนี้นะครับ หรือถ้าในกรณีที่เอ่อมันมีมุมอับสายตานะครับผม เราก็สามารถกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับผม ใกล้ๆปุ่มคำว่า search นี่นะ อ่าเนี่ยปุ่มนี้นะครับผมที่เป็นสี่เหลี่ยมๆตรงเนี้ย เป็นรูปกล้องตรงเนี้ยนะ กดมาปุ๊บ อ่ะ พอกดไปนะครับผม อ่าเนี่ย ด้านนี้ก็คือจะเป็นทางด้านซ้ายนะครับผม เผื่อแบบมีฟุตบาทหรือว่าเป็นมุมอับที่เรามองไม่เห็นก็สามารถเปิดกล้องแยกดูได้นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนถ้าถามว่าแล้วกล้องหน้ามันดูยังไงครับ กล้องหน้าก็คือรถ อ่าเนี่ย มันก็ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวออกมาก่อน ก็คือถ้าอย่างแบบ เออเรากำลังเล่นอยู่หรือว่าจะเข้าที่อับที่มุมอับที่อะไรเงี้ย เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ปุ่มเดิมนะครับ ปึ๊บ มันก็จะติดกล้องโดยรอบ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นกล้องอยู่ด้านหน้านะครับผม ก็ถ้ามองกล้องผ่านกล้องมันอาจจะไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ของจริงก็คือคุณภาพชัดเหมือนเดิมนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม เปิดดูมุมอัพได้เลยได้ หรือว่าถ้ากดออกก็คือกดออกมาอีกนิดนึงได้เลย <coughs> ขออภัยครับ อ่ะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องทางนี้ก็จะมีพวก การลื่นไถลพวกปรับกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะครับผมอยู่ทางด้านนี้หมดเลยนะครับ ด้านนี้ก็มีเป็นเก๊ะ เก๊ะมันเป็นเก๊ะสโลอย่างนี้นะครับ นี่ แบบนี้ นะครับผมใช้งานง่ายๆนะครับ เบาะหนัง ก็มีแบบตามอายุการใช้งานนะครับผมนี่มีรอยเจิมตรงนี้ <coughs> ขออภัยด้วยครับ อ่า มีรอยเจิมนะครับผม ตรงนี้แล้วก็ที่เหลือก็สะอาดสะอ้านนะครับ ทุกท่านไม่ได้มีร่องรอยใด ๆนะครับ มีกระจกสองหน้าให้ฝั่งหนึ่งนะครับ ไฟสองแผ่นที่นะครับผมไฟหัวเก๋งนะครับช่องเก็บวงเก็บเป็นตานะครับผมอยู่ครบเลยนะ อ่าแล้วก็ เอ่อในส่วนของเรื่องทางด้านพวงมาลัยนะครับผมย้อนกลับมานิดนึงก็มีแอร์แบ็กให้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของจอแสดงผลจอเครื่องเล่นนะครับ ฝั่งนี้โดยตรง ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเป็นระบบ ควบคุมความเร็วนะครับผมหรือ Cruise Control นั่นเองนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ว่าเราได้เลือก แต่พอดีรถเอ่อยังไม่ได้ปิดประตูครบนะครับ ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นพวกโหมด search ขึ้นลงต่างๆนะครับผมใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่งเกียร์ก็จะแสดงผลที่หน้าจอเรือนไมล์อยู่แล้ว นะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็จะมีปุ่ม เอ่อดับเครื่องอ่าดับรถอัตโนมัติพวกนี้นะครับผมก็มีให้เรียบร้อย นะครับ ผ่านนะครับผมภายนอกภายในนะครับผมดีทรงดีไซน์ที่ว่าเขาได้ ดีไซน์ออกมาให้นะครับ ก็ถือว่า อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานทุกชิ้นงานนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราลงไปสรุปกัน ด้านล่างนะครับผม ก็สำหรับท่านใดนะที่สนใจเข้ามารับชมรถตัวจริงนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวแวะมันตรงนี้นิดนึง นิดนึงนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้ลืมให้ดู ให้ดูไปยังอ่ะ อ่ะยัง <laughs> นะครับโอเคนี่ก็คือตรงเนี้ยสำคัญนะ มันเป็นแผ่นเพจกระดาษมา ถ้าคุณลูกค้าไปฉีกไปลอกออกหรือว่าบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกอย่างเงี้ยก็บางทีรถมันตรวจสภาพไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วรถก็คือไม่ได้เป็นอะไรมาอยู่แล้วนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่นะครับผมอยู่อำเภอเมืองนครปฐมนะครับเส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับผมส่วนท่านใดที่ ชื่นชอบนะครับผมหรือว่า สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KRsmartCar ครับทุกๆแพลตฟอร์มเราใช้แพลตฟอร์มเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมก็ ตามนี้นะครับผมซื้อเงินสดครับกับราคาสุดพิเศษ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดซื้อผ่อนให้ราคาเดียวกันทั้งหมดเลย หรือว่าต้องการส่วนลดเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมนะครับผมอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำครับฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ